สวัสดี summer หน้าร้อนนะครับผมบอกเลยว่าหน้าร้อนนี่หน้ามันแบบเลยฮะมารีวิวกันตอนกลางวันกันบ้างสู้แดดสู้ความร้อนกันสักนิดหนึ่ง
โอ้โห อ่ะ
คันนี้ไฮไลท์เขาอยู่ที่ชุดแต่ง
เฮ้ย
บอกเลยไม่เหมือนใคร
นี่
และไม่มีใครเหมือนแน่นอน
เฮ้ย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแท้คลานข้าแท้
เฮ้ยเพราะว่า
เพราะว่า
นี่คือคันแรก
ใช่นี่คือคันแรกในการแปลงโฉม modify นิดนิดหน่อยหน่อยๆ
ออกแบบให้เป็นสายคลีนใช่ไหม
ที่ ถูกต้องนะครับแล้วก็ออกมาหล่อลงตัวมากๆจะหล่อขนาดไหนไปรับชมกันดีกว่าครับผม
ไอ้
นี่เลยครับกับชุดแต่ง Sport Rider นะครับผมนี่เห็นไหมว่าเขาดูนวลดู clean ดูหล่อมากๆนะครับผมด้วยจะงอยเล็กๆสีเนี่ย3อันเนี่ยครับผม ทำเป็นสีบรอนซ์
อืม
อันนี้เป็นสีเทาดำเข้มและก็ทำตรงนี้เป็นสีดำเงา ก็จะเป็นอีกโทนอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะครับผมเนี่ยแค่เราเปลี่ยนแค่เนี้ยสามง่ามเนี้ย บอกเลยว่ารถคันนี้ดูเปลี่ยนแนวไปเลยนะครับจากดุๆก็จะดู soft ลงนะนี่ครับเป็นการดีไซน์ของลูกค้าที่เลือก ให้พวกเรามิตซู JMC ได้ทำการ modify ชุดแต่งของเขานะครับผมนี่แค่ด้านหน้านะว่าหล่อแล้วตัวอักษรพลาดไม่ได้กับ Xpander Cross นะครับติดให้ทุกคันลูกค้า Request มาขอเป็นตัว X สีแดงแบบนี้นะครับผมตอนแรกก็สีแดง
ตอนหลัง
หลังๆจะเป็นสีดำ
ทำไม
เพราะว่ามันกระเด็นหาย
<laughs>
<laughs> เป็นสติกเกอร์นะครับผมเพราะฉะนั้นสายซิ่งระวังนิดนึงนะครับตรงนี้ของลูกค้าอาจจะหายได้นะครับผม
คือเขาอยากได้มีคนอยากได้
อ๋อมีคนอยากได้เดี๋ยวเอามาอันใหม่มาแปะ โอเคครับมาต่อด้วยระบบความปลอดภัยกันบ้างนะครับความหล่อเรามาแล้วนะครับตรงนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยครับกับกล้องหน้าของ360องศานะครับนี่เราตำแหน่งของการติดตั้งของเขาจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลย ก็บันทึกภาพเหตุการณ์ตลอดการเดินทางของเรานะครับและก็ช่วยในเรื่องของการถอยจอดได้ด้วยนะครับผมนี่ หน้าที่เขาทำได้ทั้ง2แบบเลยนะ
คืออะไรครับ
หนึ่งเลยช่วยในการถอยจอด นะครับหรือว่าเข้าช่องจอด2บันทึกภาพเหตุการณ์ตลอดการเดินทางนะครับผมไม่ว่าจะมีอะไรวิ่งตัดหน้าปุ๊บเรารู้เลย
อืม อะไรวิ่งตัดอ่ะ
หมา
เอ้ย
อ้าวก็หมาวิ่งตัดหน้าไง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เราเปิดไฟและที่สำคัญเราสามารถเปิดไฟย้อนหลังดูผ่านหน้าจอ Android ของเราได้เลยนะครับผม
คือไม่ต้องดึงไปเสียบที่อื่น
มันจะเหนื่อยเกินไป
อ๋อ
ทุกวันนี้ใช้ชีวิตให้มันง่ายขึ้น
โดยการ
ไอเทมแบบนี้ที่มิตซู JMC จัดให้
อ่า
ชีวิตคุณจะไม่ยากเย็นอีกต่อไปนะครับมีอะไรก็เปิดดูกิ๊ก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 แบบนี้นะครับผม
ครับ
ไปต่อกันที่ด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างกันบ้างนะครับลูกค้านี่
โอ้โห
<laughs> เราต้องบิวตัวเองไงเราทำงานท่ามกลางความร้อนนะครับตอนนี้หน้ามา45องศาเซลเซียสนะครับผมมาด้านข้างเบ้ามือจับกันรอยเล็บนะครับผมนี่เวลาที่เราเปิดประตูนะครับคุณผู้หญิงหรือท่านผู้ชายนะครับผมก็ตรงนี้สามารถกันรอยของ รถกันรอยรถได้นะ
กันรอยเล็บ
กันรอยเล็บได้นะ
อืม
คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มที่สำคัญเราคือฟิล์มเลยบอกเลยว่าฟิล์มเราเป็นฟิล์ม
นะ
เซรามิกยี่ห้อ Ultimate Nano นะครับสะท้อนความร้อน
อือฮึ
และก็ไม่เก็บความเย็นเฮ้ย
เอ้ย
แล้วก็
เก็บไว้หน่อยดิ
เก็บความเย็นนะครับผมสะท้อนความร้อนนะครับแล้วก็คุณสมบัติมืดนอกสว่างในมองจากด้านนอกเข้าไปปุ๊บเอ้ยมองไม่เห็นชึบปึ๊บปึ๊บ
ไหน อือหือแล้วมองจากข้างนอกออกมา
แต่ ไม่เห็นเหมือนเดิมเอ้ย มองจากข้างนอกไอ้มองจากข้างในออกมาก็จะสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับผมนี่
อ่าฮะ
Xpander Cross ราวหลังคาเขาเป็นสีดำ
ครับผม ครับ
มาจากโรงงานแล้วนะครับนี่อันนี้คือโฉมของรุ่น
อ่า
HEV นี่หล่อไหมหล่อไหม
รอ
นี่ด้านหน้าว่าหล่อด้านข้างว่าเท่แล้วมาดูภายในกันสักนิดหนึ่งดีกว่า เฮ้ยนี่มาดูกันภายในกันดีกว่าครับว่า
ครับ
คันนี้เราแต่งอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากตรงนี้เลยนี่คือพรม VIP 6D บวกด้วย1เป็น 7D
เอ้ย
เฮ้ย เป็นไงโธ่
เขาเรียกว่า6+1เหรอ
6บวก1นี่เราสามารถดึงตรงนี้ออกมาทำความสะอาดได้นะครับ
อ๋อ อันนี้คือไวนิลที่ว่าใช่ไหม
ยาไวนิลดักฝุ่นนะครับผมอันนี้ก็จะเข้ารูปเต็มคันให้เลยนะครับผมด้านข้าง มี scuff plate กันรอยนะครับให้อยู่แล้วตรงนี้กันรอยส้นรองเท้าเวลาที่เราก้าวขึ้นรถ
อือหือ
มาที่ไฮไลท์สำคัญเราดีกว่า
ไหนครับ
แอร์ครับ
เพราะแอร์นี่เย็นมาก
ใช่อยากได้แอร์ไปหนึ่งอันนี้นะ โอเค ต่อกันที่ภายในกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
มีกล้องรอบคันแล้วนะครับผมก็ต้องมีจอ Android มีกล้องก็ต้องมีจอ
อืม
มีจอก็ต้องมีกล้อง
ถ้าเราทั้งกล้องทั้งจอเราจะได้ทั้งจอทั้งกล้อง
และ ตัว ใช่ถูกต้องนี่คือโฉมหน้าของยายตัวร้ายของเรานะครับผม
โอ้โห
นี่คือกล้องรอบคัน360องศาครับเขาจะหมุน
ใช่ตัวร้ายคือใช่คนที่นั่งอยู่เมื่อกี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับ นี่เขาก็จะหมุนติ้ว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 อย่างนี้ นี่ครับคือภาพเหตุการณ์ด้านหน้า
อืม
ด้านหลัง
อืม
เหตุการณ์ยังปกติอยู่ เทียบข้างระหว่างซ้ายขวา น
อืมปี่กติอยู่ปกติอยู่
เห็นไหม ปกติอยู่ปกติอยู่ หรือเราจะลองดูแบบหน้ากว้าง
อืม
ไอ้อันนี้มุมสูงมุมสูงมุมสูง
<laughs> หมดเลยหมดหลอด
ไวไปนิดหนึ่งนี่หน้ากว้างครับ นี่เราก็จะเห็นลุงรปภครับนั่งหลับอยู่เห็นไหมครับ
อืม เฮ้ย
นี่เวลางานนะเนี่ย
ยัง ยัง
โอเค นี่คือวิธีการเปิดดูไฟล์กล้องรอบคันนะครับ ผ่านจอหน้า Android ของเรา และเรามาดูไฟล์ย้อนหลังกันสักนิดหนึ่งดีกว่า นี่เข้าเลย video list นะครับ นี่ กดไปเลยแชะแชะ เลือกวันที่ได้เลือกเวลาได้ แปร รถจอดอยู่เฉยๆครับผมนี่ อันนี้คือไฟล์ย้อนหลังนะครับ ที่เขาบันทึกนี่ เห็นไหม
คือนี่รู้กระทั่งว่ารถไปจอดอยู่ที่ไหนวันเวลา
ข้างๆแอดลีดเลยนะเนี่ย ข้างๆแอดลีดข้างๆที่จอดอยู่ที่โชว์รูมเราเลยนะ
อืม อือฮึ
นี่มีคนอยู่มีคนอยู่
เขาทำอะไรครับเขามารื้ออะไรอยู่ครับ
นั่นนะสิ ไหนลองดูสิ อ๋อเขาก็น่าจะกำลังตั้งกล้องอยู่นะเนี่ย
อ๋อกำลังตรวจสอบกำลังตั้งกล้องโอเค่
ใช นี่ครับ นี่คือไฟล์ย้อนหลังแบบที่เราสามารถเปิดได้ real time เลย และที่สำคัญนะครับ ข้อมูลทุกอย่างจะถูก save ใส่แฟลชไดรฟ์นะครับผมก็สามารถที่จะดึงแฟลชไดรฟ์ปุ๊บ ออกไปเสียบที่คอมปั๊บเพื่อที่จะเปิด
แฟลชไดรฟ์อยู่ไหนครับแฟลชไดรฟ์อยู่ไหนครับ
แฟลชไดรฟ์อยู่ในเก๊ะครับ อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ
อ๋อ นี่ครับ
นี่ครับผมนี่คือแฟลชไดรฟ์นะครับ ก็ไฟล์วิดีโอครับจะถูก save ใส่ตรงนี้
อ่า
เป็นไง ต่อมา พลาดไม่ได้เลย
ครับ
ไอเทมครอบครัว
อะไรครับ
ปั๊บ
อ๋อ
นี่คือหลังจอเพดานขนาด 14 นิ้ว
เฮ้ย
ก็นี่คือหลังนั่นคือด้านหน้า
อ๋อ อ๋องั้นเลื่อนไปข้างหน้าก่อน
นี่ครับผมก็คือจอกลางเพดานขนาด 14 นิ้วนะครับ สามารถที่จะเปิดการ์ตูนให้น้องหนูดูได้ นี่เปิดดูอาหารไปก่อนสักนิดนึง นี่ จอหน้าเล่นยังไง จอกลางเป็นตัวตามเล่นตามแบบนั้นนะครับ นี่เห็นไหมครับน้องชุดแดงสวยมากเห็นไหมภาพนี่คมชัดกริบกริบกริบเนี่ย นี่ก็คืออีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับสำหรับรถครอบครัวอย่างเช่น Xpander Cross HEV นะครับผมนี่ก็เป็นไอเทมสำคัญเลยที่หลายคนต้องการนะครับผมนี่ เป็นไงครับ หล่อข้างนอก ข้างในดูดีใช้งานได้ ไฮเทคโนโลยีนะครับต้องออกรถกับมิตซู JMC เท่านั้นนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมกับรถสวยๆ
โอ้โห
คันนี้บอกเลยว่าตอนนี้โปรโมชั่นเขาดีมากๆนะครับเริ่มต้นที่ดาวเริ่มต้น 39,000 บาทนะครับพร้อมแต่งหนักจัดเต็มหรือโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ หรือโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะครับผมพร้อมแต่งให้สวยๆเช่นกันนะก็เลือกได้เลยครับผมว่าลูกค้าชอบหรือมีความต้องการแบบไหนก็แจ้งพวกเรามิตซู JMC ทั้งน้องโก๊ะตี๋และพี่มิวได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อน
ไปด้วยครับ
แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ